โอ้เป็นยังไง พอหอมปากหอมคอแล้วยังอ่ะพวกเราอ่ะอย่างนี้แน่ มันเป็นอยู่เรื่อยมันเป็นยังไงวะไฟนี่หน้า เออหอมปากหอมคอเรือนี่เห็นไหมล่ะนี่เนี่ยเออ เออนั่น เออเออเนี่ยอืม เออ
เปิดไฟไหมกัน
เออ เออเอา เอออันนี้จะให้พรละนะให้พรให้ สิ่งให้พรอันเออ เออ ทีนี้จะให้พรนะนะพอหอมปากหอมคอท่านเหนื่อยมากตลอดเวลามานี่นะเออ เออ ถวายอะไร ถวายเงินท่านเหลือ เออท่านนายกเอาเอาเอาเออเอาจะต้องเอาเข้ามาเลยกันถวายก็เข้ามาเลยเอาเข้ามา นู่นได้เงินถวายนายกโอ้ดีแล้วเนี่ยเออเอา เออเออเออ เออเออ เออนายกนั่นโอ้ได้แล้วเอาละเออละอ๋อ เออ เออเอาเอาเนี่ยมาอีกแล้วโอ้ได้เยอะเออ เออ เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยทางนู้นก็มาทางนี้ก็มา